นี่
อืมนั่นเลย
เทียงคูเลยน้องหนึ่ง
ซับยังไงเนาะสิบ่สิซับได้เนาะบ้านนี้ตัวนี้ได้หลายแห่งในเด้วิ
นอนนี่ทำกันทางออกแล้วล่ะครับ
เนียนเนียนเนียน ฮะได้กำหนึ่งละพอดีไปกินกับแกงหน่อไม้ใส่
ไปหา สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันครับบ้านวิ่งกับหนึ่งนะครับในตอนบ่ายๆของที่ใดหนึ่งหนึ่งวันนี้
ในตอนบ่ายๆของวันที่24เนาะจ้าตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2568จ้า
วันนี้มาหาเบิ่งหน่อไม้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า
เพราะว่าช่วง เที่ยงไปหาบ่ายม่วงมาหันน้องหนึ่งไปแข่งกีฬามานะครับ
แมนจ้า
ไปตีบัลเล่นะครับผมก็อยู่น้ำบ้านนี่แหล้วนะครับผมวันนี้งานกีฬาอบต.ไปตำบลห้วยคานะครับผม มาหาน้ำบ้านคำคุณลาดตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่โซนทั้งจ่ายไปทั้งทงไปนั่นน้องนึงเนาะ
แมนจ้า
ครับไปลุ้นกันเบิ้งสีได้ยังแน่มื้อนี้เนาะมาเริ่มน้ำหน่อใหม่นี่ก่อนครับ
จ้าไปจ้า
นะครับ
มันนี้สิโซนอก่อนได้ไอวินมัน
เริ่มต้นเข้ามากันนี่แหละครับ
คุณน่ะนอเพิ่นใหญ่ๆเลยเด้นี่
เป็นหน่อไม้กิมซุ่งนะครับนี่ นอนี่ทำกันทางออกแล้วล่ะครับ
ตัวนี้ เอาตามกอเพิ่นหน่อยอีวินนี้เนาะ
แมน
เพราะว่า
แกงใส่
เพิ่นถือหัดไว้จัน อู้มันนี่อู้ยคุณน่ะไอวิน
นะครับ
โนแรกนี่ก็ได้แล้วได้หมอหนึ่งไหนนี่
อ่ะไล่เอาแหนงเลยบานนี้
โอเค
จะมีสายหนามมานำนะครับนี่แหละครับลักษณะก็ แต่งออกนะครับให้เหลือลำประมาณซ้ำนี้นะครับนี่
เพิ่นก็สิแตกออกหน่อยวินเนาะ
แมนครับแต่ว่ายาวออกเบิดสุลำนะครับถ้าออกเบิดสุลำนั่นตายเนาะนึงเนาะ
ต้องให้เพิ่นมีอันเลี้ยงน้ำเนาะ
แมนให้มีลำ ไว้เลี้ยงนะครับ
นี่ฮักจังสีเลยจ้ะ ตอนนี้ออกสียาวเนี่ยเพราะว่าถามหมูเพิ่นน้ำน้อยวินเนาะค่ะตัวนี้ก็เอาออกเลยนี่
แมน
น้อยหนึ่ง เป็นมิสายในฮดเรียบร้อย
ไข่มดแดงเมื่อวานย่างบ่น้องนึง
ว้ายนั่นเลยวิน กินเรื่องตัวนั้นใส่กับไข่มดแดงใส่ผักขาลงไป
แมนผักคาก็มีเลยครับ
ผักขาหน้าบ้านเลยหน่อยวินเนาะ
แมน
นี่
อีกหนึ่ง
ย่างกายบ่ไอ้วิน เห็นอันน้อยใหญ่ย่างกายเลยบ่นั่นเด้นี่เด้ท้องแหนงนี่เด้ นี่
หดน้ำแล้วเพิ่นก็สิปงออกมาน้ำแนวนี้ นี่ก็สิเป็นแหนงใหญ่อยู่ครับ นี่นอเพิ่นก็สิออกมาแนวนี้
ตัวนี้เต่าไอ้วิน
แม่นครับเพิ่นสิบ่มีนอนางนะครับ นี่เต้านี่เพิ่นก็สิ
ตัวนี้ก็เสียวเลยเนาะ
แม่นเอาไปตื่นกัน หลายเติบอยู่เด้นี่
โอ้ยหลายๆคือกันตัวนี้ก็จงไว้กับตัวนั้นเนาะ
แม่น
นี่
ฮะ มาเอาผักขาหรือว่าชะอม
เก็บไปนำเลยหน่อยวินเนาะ
เมื่อคืนก็ฝนตก
แม่นฝนบานตรงนึงตกแล้วเด้อจ้าตรงนึงลืมบอก
ฝนกำลังตกนะครับแต่ว่าบ่แห้งแต่ว่าโดนนะน้องหนึ่ง
แต่ว่ากะเป็นจังได๋ไหลวินหึ่มๆแน่เนาะ
แม่น
ห่วยๆแน่เพราะว่าโดนๆแน่
นี่นะครับหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นผักขานะครับ
แต่ว่าผู้ใดพูดผิดก็ผิดอยู่ได้นี่เนาะ
แม่นสิมักผิดสำแดงนี่ครับ แต่ว่าน้องหนึ่งบ่เป็นหยังนะครับ
นี่ค่ะเจ้า ตัวนี้หอมจ้ะน้องนึงกินนี่หอมมาโหลดนะวิน
น้องหนึ่งนี่สิแปลกนะครับกินได้เบิดได้ครับขนาดเป็นแม่ลูกอ่อนน้องกูเกิลน้องก้าวนะครับ ปลากำปลาหยังเพิ่นว่าพิษกระบูนปลากังปลาเกิงนี่น้องหนึ่งบ่เป็นหยังครับ เมื่อท่านได้ลองกินมันจะเรือลบบ่ซั่น
ไว้
<laughs> สัตว์น้ำ
สร้างว่า
กับเรือดำน้ำ
สร้างว่าแต่เนาะ นี่ได้แล้วนี่
นี่นะครับ
หอมๆพอดีไอ้วินนี่ไปเอาหน่อไม้ต่อนะวันนี้เนาะ
ไปเบิ่งอีกกอไหมครับนี่ลักษณะกอนี่ก็สิ
ก้อนนี้ทั้งเรียบร้อยแล้วก็หดน้ำนี่เป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยนี่จะออกหลายเนาะ
แม่นเพิ่งได้มาบำรุงนะครับส่วนตะกี้ก็ค่ายากอยู่ เพิ่งได้มาเฮ็ดน้ำสวนน้ำหยังไว้นี่แหละครับ ก็จงไว้นิดซ้ำนี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องบอกอีกแค่นึงครับ ถ้าตัดออกเบิดแล้วเพิ่น เดี่ยงเบิดเลยเด้อครับบ่ย่างเลยนะครับ ไปเพิ่นละบานกอหนึ่งอยู่ทางคุณครับ เข้ามาเบิ่งกอนี่น้องหนึ่งบาน
ก้อนคือหยอดให้เลยวิน
อยู่ ริม น้ำสวนนี่แหล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
พี่นอเพิ่นนะครับ พุ่นนะครับ
แต่อันนี้ใหญ่นั่นเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
บวบเลยจ้ะ ทางพี่อีก
โอ้ยยังกันเนาะทางนั้นก็ได้
โอ้ทางนั้นคือเป็นตะมันแห้ง
<laughs> ทางนั้นก็
ทางนั้นคือเป็นตะมันแห้งจ้ะเนาะ
นี่แหละครับอยินำชุมชนกันแนวนี้แล้วน้องหนึ่ง
ที่มีเสียงเนี่ยได้หน่อยวินเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็เป็นกีฬาประจำปีเพิ่น พี่เอาทั้งพี่วิน โอ้
นะครับ
ตัวนี้ได้หลายแห่งในเดวิน คุณแบบใหญ่ โอ้ตัวนี้
ยังเอาไปสอมไปแต่งเอาอีกเนาะ
แม่ไปสมไปแต่งเงื่อนบุละ ตัวนี้เป็นโนส่วนหมากนะวินเนาะ
ใส่เสียมอยู่ตรงนึง
หุ่นที่ทางไหน ใส่อีแวะตัวนั้นเอาแหนงเพิ่นก็
อันนี้ ก็
ส่วนหมากที่เป็นโนหลายตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาไว้ห่างกันแน่อยู่ได้หน่อยวินเนาะ บู สับเดียวได้เรื่อง โอ้น่าสวยๆพี่วิน อุ้ย
ไหลทางนอกมาเลยน้องหนึ่ง
มาโหลดโปงคือฉันว่ามันเพิ่นสิล้มแต่เนาะคนตัวหน่อยๆ เฮ้ย ตัวนี้ไอ้วินนี่ นำเสนอแห่นี่จะเอาออกจังไดนี่เอาออกได้บ่นี่
ใช่หนึ่ง
อุ้ยได้อยู่พุ่นนะ แกงเป็นบ่ได้ว่าแต่เป็นหมอนะ <laughs> มื้อนี้เอาตั้งคนนี้ก็วินมีนอเพิ่นอยู่
นี่
ตัวนี้
เขียงฟูเลยหนึ่ง
ซับจังไดเนาะสิบ่สิซับได้เนาะบาดนี้เนาะ
ขนาดทางอยู่ตรงนึง
อ่อนโพดบ่จ๊ะ บ่ถนัดก็ต้องถนัดได้วินนี่ พุ่น ซับจังไดล่ะบาดนี้
หนอแฝดเลยเห็นบ่
พุ่นติดที่ละวิน
อาจำเอาได้
เดี๋ยว
ตัวไต่ที่หนึ่ง
อุ้ยเสียงเขา น่ะ นั่นตัว ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> ตัวนี้สิได้ไปแซ่ทั้งผุนเลยวินเดี๋ยวเอาที่ตัว
ทางพี่อีกนะครับ
โอ้ สงสัยลืมงัดเลยวินนี่ ตัวนี้ นี่ โอ้ย เป็นจะได้แบบนี้ เป็นตาเลยจ้าพุ่นน่ะ เฮ้ยทั้งนั้นอีกนั่น แหนงพุ่นนั่น หักเรียบร้อยเลยเด้ นี่ อวบหน่อยวินเนาะแถวนี้เนาะ
แมน
อวบงามแฮะ
ก่อนนี่เพิ่นติดน้ำเด้หนึ่ง
แมน
ก็บางหันนี่เพิ่งใส่น้ำไปนะครับ
ก็หันกำลังเติมน้ำ ได้บ่ทันได้ปานใดเนาะ เห็นน่ะ อุ้ยนี่เป็นฝุ่นหน่อยวินเนาะ
แมน
ฝุ่นนี่ก็เป็นมูลวัวมูลควายเด้อจังใส่ หรือว่าฝุ่นปุ๋ยเม็ดเท่าก็ได้เนาะ
แมนนะครับใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้ครับหรือว่าใส่เป็นปุ๋ยหมักก็ได้
แต่สะดวกเลยเนาะ
เก็บในเบิดนี่หนึ่งบาน
แม่นจ้ะคือต้นหน่อยๆก็สิได้เอาออกอีกเนาะบัดนี้เนาะ
แมน อาศัยตาแล้วสิพาลงไปทั้งค่ำเหมือนครับบัน หาเบิ่งพักไปนำอีกเนาะ
จ้ะ
ก่อนสิลงค่ำมาเบิ่งกอนอีกกันครับ ลงว่าอย่างอีกกอหนึ่งอยู่นะครับ
แยกนอเพิ่นก่อนไอ้วิน
แยกนอออกบนหนึ่ง
เอาแหนงไว้ในนี่เลย
นะครับกอนี้
พี่น้องเนี่ย
ต้องคัดออกเก็บออกนะครับกระสันพื้นสียาวเป็นใบ ซุ่มปงขึ้นมานี่นะครับ แมงซุ่มนี่ก็สิได้ตื่นกันหลายเติบอยู่ นี่นะครับ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดนะครับพ่อแม่พี่น้องแนวนี้ท่านที่ อยากให้ผลผลิตออกงามๆนะครับ นี่ มีเวลาว่างก็ ถางให้เตียนๆแนวนี้เลยนะครับ เพิ่นก็สิโผล่ขึ้นมา
โอ้หาอีกตัวในวินอู้มันจะงามๆ โอ้ มันนี้ หากินน้ำบ้านได้วินมัน
<laughs> เฮ็ดเพื่อชุมชนนำนะครับนักกีฬา ตัวนักกีฬาหมู่บ้าน นังหนึ่งเล่นกีฬายังเล่นกระสอบบ่
วูดพอบาป ที่บุเรได้อยู่
<laughs> ที่มันเล่อยู่นังหนึ่ง
บ่มีเด้อกระสอบ
เอาใจ ว่าจะเล่นกระสอบนะครับ
ใช่อยู่บ่ว่าสักขยือน้ำเนาะ
ส่วนบาวินนี่บ่ได้ไปเล่นน้ำเพิ่นนะครับคือผมนี่ เพราะว่าผมยังบ่ได้ย้ายมาแต่อำเภอเดชอุดมอยู่นะครับ
มันเป็นคนเดชอยู่จ้ะ
แม่นครับแก ลังเทื่อเพิ่นก็มาบอกไปเล่นให้อยู่ครับ
ตัดนี่เนาะตัดเป็นเตียนแนวนี่จังสิงามหน่อยวินเนาะ
แม่น
เริ่มแล้วได้นี่เนาะ
นะครับ
นี่แหนงเพิ่นหมุกนี่สิหมุกได้ปะ พี่ พูด เนียนเนียนเนียน
เห็นซ้ำนี่ก็พอดีจืดง่ายๆ
นี่ ต้องเอาออกได้วินนี่เพิ่นก็สิยาวกูมูได้บาทนี่เนาะ
แม่นเป็นใบออกก็ ได้ตัดถิ่มซื่อๆครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าก็เลือกเอาแต่เพิ่นหมุกแต่เพิ่นบ่หมุกก็บ่เอา นี่เป็นตาเพิ่นได้นี่วินเลย
สามกอเนาะนี่กอที่สามครับ
แม่นจ้ะ
ส่วนอยู่ตัวอยู่หัวหน้านั่น บ่ได้หดน้ำนั่นหนึ่ง
เพิ่นอันนั้นแล้วเนาะเพิ่นแตกเป็นใบเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้เนาะ
นี่น้องหนึ่งนี่
ใช่
เอาเน้น
โอ้ยลงเห็น เห็นแต่หน่อยหน่อยเห็นแต่แนงหน่อยนี่บ่ไอ้วินอันใหญ่ๆบ่เห็นน้ำหมู
อีกเป็นอาทิตย์เพิ่นจังสิมาซองเบิ่งอีกนี่
ยิบหมูว่าจักนี่ว่ะ กาบาน
เพิ่นก็สิมีหนอปงขึ้นมานำเนาะครับบัด
นี่คันตัดแนวนี่โป่งหน่อยวินเนาะ
แม่น้ำหดแน่ฝนมาแน่คือเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนก็มาเหลือไม่ได้ส่งสัญญาณล่ะ เตรียมตัวเก็บเห็ดบอยวิน
สิได้ไปจอบอีดอกเฮ็ดบด บางเทื่อเพิ่นออกนะน้องหนึ่ง
มันหาเพิ่นออกน้ำงาเพิ่นเนาะ
แม่น
เพราะว่างาเพิ่นสีซุ่ม
แต่นี่ใบอันนี้เพิ่นถือได้น้องหนึ่งเพิ่นเลยเป็นแนว
ใบอันแนวตัดเนาะ
ใบเครื่องตัดหญ้า
เอาแต่ตัวงามเพิ่นก็ได้ ไปทางคนดู
นี่น้องหนึ่ง
เดี๋ยว ครับปถือก่อนล่ะ ตัวอันนี้เพิ่นเอาไว้เลยเนาะพี่เนาะ
แม่น
จะเพิ่นค่อยไข่
หักบ่ถือคอยอบ่ถือป่องมันสิสวยเสมือได้เป็นว่าน้องหนึ่ง
อุ้ยไข่อยู่เพิ่นบ่เป็นหยัง
<laughs>
อันนี้
คือคำพญานะครับ
เอาอิหยังมาทางหลังเอ้า ไม่เห็นหงละบาด นี่ก็ส่วนลูกซะได้นี่ ผีอย่างเงี้ยมา เราจะได้ละก่อน โอ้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  ขึ้นเทิงเลยบ่
ขึ้นมาน้องนึง
ขันมาก่อนนี่ต้องได้ขึ้นมาถึงนี่ได้ไอ้วิน บัดนี้ท้าเบิ่งส่วงเพิ่นสิปงบัดนี้แล้วน้อยวินเนาะ
แม่น
สิคักได้บาทนี่งามแฮง เนี่ย แม่คนบอกว่าคำแล้วเด้อบาท
<laughs> วันนี้จนบ่าย 3กว่าแล้วนะครับจึงได้มา ชาสิพาไปลงค่ำอยู่ครับบ่ไกลนะครับ
ตีมันเดี๋ยวมาเลยได้ไหนวิน
<laughs>
ใครอยู่คนอยู่ไกล
นี่นะครับค่ำก็ลงไปนี่แล้วครับ ลงไปนี่ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ เป็นค่ำไหลลงไปห้วยละเมิดนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็สิมีผักหลายอย่างมีบอนมี ผักกูดผักน้ำแหละครับคือตะกี้
มันเพิ่นปลูกเนาะ
แม่น ก็รอเลี้ยงคนเบิดหมู่บ้านนะครับค่ำนี่
เขามาเก็บคือกันหน่อยพี่เนาะ
หมู่บ้านอื่นก็มาให้กันลังเทื่อครับเก็บยอดผักกูด
เพื่อนบ่บานโอ้เนี่ย
ไปบ้านนี้ นั่นเด้นังหนึ่ง นี่ทั้งถึงนี่เด้
เจียน เฮ้ย ยายทองนมเจียนี่ก็3-4 อันนี้ คือจังคู่ไข่อยู่นี่ ถามไปได้จังใด เอา
น่า
โอ้ยเอามองนี้ตอมกันในวิน
เป็นกอที่สี่นะครับ
ตัวนี้บ่ถึงน้ำบันไดมีฝนเนาะ
แม่น น้ำบ่ถึงครับ นอมีได้หนึ่งหนึ่งนะ
น้ำ ใช่ อี
นี่ดี
ว้ายเอาเสียมมา
นี่นะครับ นอก็มีคือกัน บ่ทันใหญ่แห้ง
จงก่อนไว้วิน
บ่ทันใหญ่แห้งเพิ่นบ่งอออกคือกอแรกๆว่าหั่น
โอ้เอาไว้ก่อนก็ได้ยังมาเบิ่ง
เอาไว้ก่อน อยู่กับหนีบ่มี
เป็นตะนอมุกด้วยเนาะ
แม่น
เอา
ราคาเพิ่นนอใหญ่ได้ผลผลิตหลายกว่าเก่านะครับ
นอเดียวแกงอิ่มได้หน่อยวิน
ไปบานลงไปค่ำ นะครับลงมาหนึ่งก็ ย่าง เก็บขาอีกทีนะครับ เป็นคำลักษณะห้องเนี่ยนี่แหล้วนะครับมีต้นผักน้ำ แต่ว่าเพิ่น
หาเนี่ยก็ต้องเห็นอันนี้
บ่ทันปงนะครับ แต่ว่าผักกูดหลายอยู่บ่น้องหนึ่ง
พ่อกูด มันกำหน่อยนึงเลยเด้
นี่ลักษณะเพิ่นนะครับ นี่ลักษณะเพิ่นงออกจากเครือจากเท้าเพิ่นนะครับนี่
นี่
สิเป็นกูดๆแนวนี้คือมือเฮากำไว้นี่ครับ ก็เพิ่นเดินผักกูดนะครับ หาเก็บไปเรื่อยๆ กินสดก็ได้นะครับผักกูดนี่
หมุนเขามาได้พี่เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นหมุนเขามาก่อนน่ะเพิ่นข้างล่ะ
แม่น คือผมบอกให้ฟังแล้วนะครับ
คงบ่ทันหลายปานใดเนาะนี่
อันนี้นั่นหนึ่งนะตนานะ
โอ้ยสูงเห็นบ่
ผักกูด
บ่คือใบบักกูดได้น้อยวินพระกูด
<laughs> ผักกูดใบกูดใบงอเพิ่นว่านะครับ
นี่ก็เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ได้คือกันได้เนาะ
ใบซื้ออยู่แต่ว่าหยอดงอนะครับ กับเจียวบองก็ได้นะครับกับ เป็นผัก เครื่องเคียงนะครับสำหรับ จัดสำหรับขึ้นมาก็มีผัก
แม่นจ้ะ
ขั่วอีสานขั่วคนไทยเฮาจึงมีผักแก้มนะครับ ที่น้ำหนึ่งทางพี่
มีไว้พี่
นี่อยู่
ก่อนมีเมียหมดแดงขอนห่างไปใส่เนาะ
จองเทิงบ่
นี่บ่
กำลังสิงะ
นี่บ่
แม่น
นี่บ่ล่ะ
ครับหากินผักกินหญ้าน้ำบานเฮานี่นะน้องหนึง
กิน
ตลาดสดอีกหมองหนึงคือกันครับอยู่นี่
อยู่ในขำเลยวินนะตรงข้างนั้นด้วย
แม่นครับ ลายอยู่ตัวนี้น้องหนึ่ง
นี่อยู่ได้นี่ แต่ว่าอย่าไปโตกโลมของคนหนามอันนี้เด้
เป็นสนมนะครับ
บุ๋มอย่างนี้นะทุก
สนมบอนเพนเนาอันหัวบอนเพนเนานะครับ
แม่น เสียงกอไผ่ แอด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 เดี๋ยว
นี่เป็นผักกูดแดงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
นี่ผักกูดขาวมันกับสีขาวนี่จ้ะ ถ้ามันก็กินได้ไหม
ผักกูดใหญ่แบบมีขนนั่นก็มีเลยครับจะอยู่โซนไต่ทั้งสา
แม่นถ้าใส่สีร้ายเนี่ยเนาะผักแนวนั้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าใบผักกูดนี่บ่ค่อยมีปานใดเด้อไอ้วินแบบทางใส่
โอ้เป็นลายตัวหนึ่งหนึ่ง
โอ้หลายพุ่นเด้เต็มทีบเลยเนาะ โอ้
มีอย่างละหนึ่งหนึ่ง
มีหยังเนาะของหม่องระบาด
<laughs> มองมาใส่ยังละจังโขก
บ่แม่นของใหม่ เขาได้หันก็ได้วินเถอะ
ยางมาเลย
ไม่มีที่จังซี่ละหลาย
ให้เบิ่งสภาพโดยรวมนำนะครับมองเพิ่นอยู่ แม่นเบิดเลยครับใบแก่เพิ่นเขียวๆนี่เนาะ
แม่นแต่ถ้าใบตัวได้อันเหลืองกับคนแก่ๆไปนำหน่อยวินเนาะ
แม่น
เริ่มพวงแล้วละ คุณโอ้ย หลายคัก ข้างใหม่บ่แถวนี้
อ่ะ ตัวนี้ปล่อยก่อนบ่
ใช้ ขึ้นตัวใช่ โอ้หลายหลาย อยู่ทางไหนแท้ค่ะเขาอยู่
นี่จองหยอดหนึ่ง
ใช่
ก็หนาแล้วนี่
โอ้ มันเขาไปบ่ได้เนาะ พอแล้วบ่ไอ้วิน
เอาพอแต่กินนะครับ นี่เด้นี่หนึ่ง
คือถ้าแม่ไปถึงได้
ทางพี่นี่นะครับ
นี่กำลังสิโกงหลายเลยนี่คุณ
ลักษณะเพิ่นกินกูด เก็บซอยกันนำนะครับ
แย่เลย
อ่ะหนึ่ง
โอ้ยฉันก็ขวดตาคือกันนะวินเลย
ไปเอาละ
ฮะได้กำหนึ่งละพอดีไปกินกับแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
ไปหา ปอกหน่อไม้
ยอดผักขาอีก
ปอกหน่อไม้หน่อมีเฮาบาดเนาะ
ไปจ้ะไปเบิ่งผลงานโดยรวมมันด้วยมือนี้เลยเนาะไอ้วินเนาะ
ไปครับ
ไป
นี่แหละนะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาพมองสภาพบอนค่ำนะครับมองนี้ เพิ่นเอิ้นค่ำผักกูดไหลลงไปพุ่นกะพุ่นละครับ ลงไปห้วยละเมิดนะครับ ไปส่วนเทิงๆนั่นก็ประมาณ100 เมตรนะครับก็ถึงกอหน่อไม้วังหัน อยู่สายไห้พอดีนะครับสายสวนพอดีนะครับ โดยรอบนี้ก็เป็นสวนยาง นี่ครับลุงเพิ่นกรีดอยู่นี่นะครับ อ้ายน้องหนึ่งแหละครับกรีดอยู่ใน ไห้นี่นะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยรวมเลยครับบัน น้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายพี่แล้วนะครับมื้อนี้ อาจสิเสียง มีเสียงรบกวนเนี่ยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
คลิปนี้ก็อาจสิเว้าดูเนี่ยนะครับเพราะว่าอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องถามมาหลายอยู่วิธีปลูกวิธีหยังเพิ่นเนาะ
ดูแลเพิ่นเนาะ
แม่นครับก็คันท่านได้บ่นี่ก็กราบขออภัยไว้นำนะครับ
แม่นจ้ะ
ถ้ามักก็กดไลค์ไปรัวๆไปเลยครับ <laughs> ผลงานเฮานี่นะครับมาเบิ่งหน่อไม้
หลักๆก็จะเป็นหน่อไม้นี่แหละเนาะไอ้วินเนาะเป็นหน่อหลายกว่าแหนงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นนะครับแหนงก็หลายกันแล้วน้องหนึ่ง
พี่หน่อเพิ่นเบิ่งติไรวินเต็มตาเพิ่นได้
มา นะครับ นี่แหละครับขนามบ่พอเพิ่น ก็สิเป็นขน
ขนามพ่อก็จะเป็นแนวนี้เลยเนาะ
แม่นก็สิมี
ได้พักพร้อมได้วิน ผักกูดแล้วก็ผักขา
นะครับเรือผักชะอมเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินกับพาพี่น้องเขาให้เขาสวนหรือว่าน้ำบานเฮานี่นะจ๊ะได้มื้อนี้ก็ได้เป็นหน่อไม้กิมซุ่งเนาะจ้ะเนาะได้ทึ่งหนอได้หนอหลายเนาะจ้ะมื้อนี้ได้แหนงน้ำเนาะจ้ะผักขาแล้วก็ผักกูดเนาะจ้ะตามบ้านเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้า RFC ทุกท่านนะครับสำหรับการหากินน้ำหัวน้ำสวนมื้อนี้ครับน้ำไห้น้ำพุนี่แหละนะครับ ผม ลงห้องลงคำ มื้อนี้ก็วันที่14นะครับ ผมวันจันทร์ที่14กุมภาพันธ์2568นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ ผม เลือกหาเอานะครับ อยากกินหยังก็หาเอาตามธรรมชาตินี่แหละนะครับ ตามแบบวิถีชีวิตคนพอเพียงนี่แหละนะครับ ผม ก่อนจากกันนี้นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ผม ที่คอยแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใด ตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ